ให้ระวังรถเหรอ โอ้อ้าวชน อ้าวเอ้า คืออะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรคืออะไรอ่ะอ้าว
จะตายแล้วจะตายแล้ว
น้องบอกเสียงดังมากอ่ะตบมือตบมือตบมือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ลากน้องโปรดมาเล่นอีกเช่นเคยค่ะ แล้วเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เราจะได้คำสั่งมาแล้วเราต้องทำตามนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าน้องโปรด ไปเลย เอ
เอาทำไมหนูเล็กดิสามันเล็ก
๊ เหลืออีกหนึ่งวินะคะ ทุกคนมาแล้ว เอ้า เกิดอะไรขึ้นทุกคน เราต้องเป็นสายรุ้งที่ยาวที่สุดหรอ เหมือนเกมหนอนเลยน้องโปรด
กิน
เราต้องกิน
กิน
อุ้ยไม่ทันไม่ทัน
กิน หนูกินหนูแย่งคนอื่น
อุ้ยอุ้ยทำไมมันกินยากแท้ละเอ้าชนกันแล้ว เอ้า
อ่ะ
คืออะไร
ไม่รู้
เออฉันจะกินฉันจะกินอย่าแย่งฉันนะอย่าแย่ง อ้าวใครนะ
อ้าว
คนไหนคือผู้ชนะเอ่ย
เออคนนี้
เอ๊ะ นี่ไงเพื่อนคนนี้ไงคือผู้ชนะ ต่อไปกระโดดข้ามแขนคืออะไรอ่ะแม่ไม่เห็นมีแขนเลยอ๋อแขนมาแล้ว แขนมาแล้ว เอ้าน้องโปรดเราก็แค่ยืนเฉยๆเองน้องโปรดเห็นไหม เห็นไหมครับเอ้ย เอาเอาเอาอุ้ยมันสามารถเก็บไอ้นี่ได้ด้วยเก็บเอ้าแขนพี่สองอันเลยเอ้ยเอ้ยทำไมมันปิวอย่างนี้ คืออะไรอ่ะชนะ
ผู้ชนะได้แก
อุ้ยอุ้ยแม่ได้แม่ชนะด้วยแต่แต่ก็ชนะทุกคนนะใช่ไหม
่
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะข้ามไปยังอีกด้านหนึ่งเราต้องไปฝั่งนี้น้องโปรดอุ้ยมันเป็นบันไดแบบนี้เอง เอาตกตายทุกคนเราต้องตั้งสตินะ เห็นไหมโอ้มันยากมากเลยนะ อีกแปดวิน้องโปรดอุ้ยน้องโปรดนำน้ำแม่ไปแล้ว อุ้ยน้องโปรดเก่งมากเลย
นุช
เย้ โอ้ยแม่ที่สี่หรอโห
ผู้ชนะผู้ชนะคือ อิปปิ
<laughs> ใช่ที่ไหนน้องโปรด
อะไรอะรอบฮะ
เตรียมกินสิ่งที่ฉันบอก กินทาโก้ทาโก้คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้อ๋อนี่เหรอเฮ้
อ่ะ
กิน
โอ้ยน้องโปรดใช่ใช่ใช่กินไก่กินไก่น้องโปรด
กิน กิน ไม่ใช่
ไก่นี่เขาเปลี่ยนเป็นไก่แล้ว
เอ้า
แม่กินปลากินพิซซ่ามั่วไปหมดแล้วกินพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ไม่ทราบเยอะ
พิซซ่า พิซซ่า เอ้าพิซซ่าพิซซ่าอยู่ไหน
โอ้คนนี้อีกแล้วอ่ะ
เอ้า เพื่อนเขาเก่งไงน้องโปรด ต่อไปเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรหาชิ้นส่วนของเราเหรอ ชิ้นส่วนฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยนี่ไงหัวฉันหัวแม่ทำไมแม่ แม่นี่หัวไม่ได้เอาต้องเป็นนูบเท่านั้นเหรอ เอ้ยไม่ใช่เป็นคนนี้ดิ
เย้
คนที่สั่งเรา
หนูชนะแล้วหนูชนะแล้วหนูชนะคนเร็ว
เฮ้ย แม่ขาดขา ขาอยู่ไหน ได้แล้วเหรอ
หนูชนะแล้ว
ใช่ไหม ใช่แล้ว
หนูเจอขาของหนูเจอมือของตัวเองด้วย
เอาก็คือชนะทุกคนนะน้องโปรด
อุ้ยหนูที่ส
หนูอะไร
หนูที่สุดท้าย
อุ้ยหนูที่สองอุ้ยน้องโปรดเก่งมากเลย โอ้ยน้องโปรดได้ที่สองเลย
หนูได้ตังค์มาด้วยร้อยสิบบาทไม่ได้ตังค์เปล่า เจ็ดสิบสามห้าเนาะ
โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาให้หนูเปิด
ไหนแม่ขอไปเปิดมั้งสิ
ไม่ต้อง
อืม เราต้องกดรับก่อน
ไม่ได้
กดรับ
เฮ้ย
กดรับ
เฮ้ยหนูเลเวลสิบเอ็ดคนเร็วเลย
กดรับ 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 ทุกคนสามารถกดรับได้นะ ใช่ไหม
อืมอืมโอเค
ท่าทาง เออ ปิด แล้วเราสามารถเปิดได้ไหม เปิดแล้วเราจะได้อะไรอ่ะ ตอนนี้เรามีสองร้อยขวาแล้ว ไม่มีสองร้อยขวาแล้ว ลองเปิดสิ
อืม
กดเปิดไปเลย
แม่มีสองร้อยเร็วจังอะ
ชึบ
แม่ไปทำอะไรมา
เอ้า ไม่ได้อะไรมาเนี่ย ดูแล้วเอาไปใช้ อ๋อ เป็นคำนี้นะ เป็นคำแบบว่าดูแล้วไปใช้เอ้า
เอ้าทำไมไม่เร็วเลเวลสิบหก
โอ้ยอันนี้ร้อยห้าสิบคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
สัตว์เลี้ยงเหรอ
อู้ไอ้เหยียกแดก
ขอสุ่มแล้วกัน
โอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแม่หนูได้รับ
โอ้ยจะหมดเวลาแล้วน้องปอด
เราได้รับตังค์ด้วยนะแม่
อ้าว
ถ้าเราเล่นด่าน
โอเคครับ โอเค ต่อไปเตรียมที่บอก คืออะไรเลือก
เตรียมเลือก
เลือก เลือกอะไรอ่ะ แม่เหรอ เอานักมวยเหรอ เอานักมวย นักมวย กดเลือกนักมวย เอาทำไมกดไม่ได้เลยอ่ะลิง
เลือกลี
ลิง ใครเป็นลิงอ่ะ นี่ไงลิง เอา กดไม่ได้เลย อะไรอ่ะ แม่กดไม่ได้เลย ต่อไปรอบที่สองทับห้ารอบที่สองแล้วหาเงาของคุณ เงา ไหนเงาฉันล่ะ ผมยาวๆ ผมยาวๆ เอ๊ะ
เจอแล้วเย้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 
โอ้ยเจอแล้วเอ๊ะ
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วเย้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 
แม่ก็เจอแล้วครับ ต่อไปก็คือ ตบมือตบมือตบมือ <laughs> ต่อไปก็คือรอบที่สามเขาให้โอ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 ้ยบีบสิวฉัน
เฮ้ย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 
บีบสิว บีบไงอ่ะ
ช่วยด้วย
โอ้แม่อยู่
ช่วยด้วย
แม่อยู่บนหัว แล้วจะร้องทำไมเรา
เฮ้ยหนูเบียบด้านบน เอาโคตรใหญ่
เนี่ยน้องปอดก็อยู่กับแม่เนี่ย
เฮ้ยหนูกดด้านบน
กดอะไรอ่ะ
นี่ไงสิวสิว
ไหนสิวหน้าตาเป็นไงแม่ยังไม่เห็นเลย
เขียวเขียว
เขียวๆหรอ
ใหญ่ใหญ่อะ
ต่อไปน้องโปรด
แล้วสิ
คืออะไรอ่ะ ไปยังจุดสูงสุด อ๋อ มันต้องกระโดดแบบนี้แหละน้องโปรด อึ๊บ แล้วก็กระโดดไปชึบ อึ๊บ อ๋อ แม่ตกลงมา
เกือบละ
เหมือนเราเล่นปากกัวเลย เห็นไหม
โห โหโคตรง่ายอ่ะ
โอ้ย มันง่ายมากเลยเหรอ
รู้คนที่สอง
อ้าวแม่ตกอีกแล้วเพื่อนชนะอีกแล้วเพื่อนเก่งมากเลยเพื่อนทำไมเพื่อนเก่งอย่างนี้อ่ะแต่ไปรอบสุดท้ายแล้วน้องโปรดอ๋อ ยึดยึดแผ่นกระเบื้องน้องโปรดนี่เราต้องยึดแบบนี้
อย่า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 
<laughs> เอายึดกระเบื้อง
ขโมยเพื่อน
มันขโมยเพื่อนไม่ได้นะน้องโปรด
เอามาทำไมอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือเขาให้เรายึดอย่างเดียว
หยุดหยุดหยุด
โอ้
โอ๊ยทำไมไม่มีที่เลย
<laughs> ใช่ไม่มีที่ให้แม่ยึดเหมือนกัน ชุบตบมือตบมือตบมือเย่ผู้ชนะก็อุ้ยน้องโปรดติดอันดับอีกแล้วอ่ะน้องโปรดเก่งมากเลยอ่ะแม่ไม่เคยติดอันดับกับเขาเลย
ตบมือ
<laughs> แม่รู้สึกท้อแท้มาก ต่อไปค่ะ
ทำไมไม่
เราไปสุ่มไข่ดีกว่าเมื่อกี้นั้นเงินเราเหลือใช่ไหม กดไปเลยสุ่มเราจะทำการสุ่มไข่ชุบ ได้ออกมาคือนี่คืออะไรอ่ะพนักงานเสิร์ฟ
แม่
รับปิดโอเคโอ้ย
ที่เราเล่น
น้องโปรดน่ากลัวมากเลยเห็นอะไรลอยตามแม่
มันน่ากลัวแม่ที่เราเล่นเราก็รับได้ตังค์นะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โอ้หุ้นหนูได้สี่สิบด้วย
ที่เราเล่นเราสามารถกดรับได้ตังค์ได้ตรงนี้นั่นเองทุกคน
เฮ้ย ท่าทาง
แล้วก็สัตว์เลี้ยงอ่ากดรับค่ะ
แม่ดูดา
แล้วก็ข้อความ เห็นไหม
แม่เลเวลอะไรครับ
ฟุบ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 
สิบเก้าแล้ว
ตอนนี้เรามี
ไม่ได้ดูเรื่องเหลือ
<laughs> ของ
แม่
ของแม่ก็เป็น <laughs> โอ้ยโดนฟาดได้ด้วยน้องโปรด
ไหน
เนี่ยไปยืนใกล้ๆอ่ะ โอ้ยมาแล้วน้องโปรดเตรียมตัวเร็วแต่หน้าฉันคืออะไรอ่ะระวังรถเหรอ
รอบสอง เตะ
ให้ระวังรถเหรอโอ้อ้าวชน อ้าวเอ้า คืออะไรอ่ะ คืออะไรคืออะไร
จะตายแล้วจะตายแล้ว
คืออะไรอ่ะอ้าว น้องบอกเสียงดังมากอ่ะตบมือตบมือตบมือ
แม่ไม่กดอันที่สองอ่ะ
ต่อไปค่ะ ไปในแสงสปอตไลท์ไปในแสงไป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  อ๋อไปแล้วเราก็จะเต้นเหรอ โอ๊ยทำไมมีกำแพงอ่ะ อ๋อพยายามอยู่ในนี้ให้ได้นานใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนแค่แบบ
ช่วยหนูด้วย
ถ้าอยู่ได้นาน
เฮ้ย
<laughs> อ้าวแม่ชนะเอ
อ้าวไม่ชนะ
อ ไอ้ อ้าวน้องโปรดนี่นะนี่มันชื่อน้องโปรด <laughs> โอ้เสียใจเลยนึกว่าแม่ชนะข้ามลาวาแล้วเราจะข้ามได้ไงอ๋อมีอันนี้มาน้องโปรดฝั่งนี้ก่อนสิลูก ชุบชุบชุบอุ้ยเพื่อนเก่งมากเลยเออโอ้ยโอ้อีกทีเดียวเออ อุ้ยทำไมอันนี้มันเร็วเท่าล่ะเออเออว้าเย้ เอาเพื่อนมาก่อนถึงก่อนแม่ตั้งสองอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนนี้กำลังรอนะแปลว่าแม่ต้องเป็นที่หนึ่งนั่นไงน้องโปรดแม่ชนะเย้
เย้
ดูแล้วเอาไปใช้นะ ต่อไปค่ะ คืออะไร รวมโคลนนิ่งของคุณ คืออะไร นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสนุกมากเลย เอ้าทำไมมันเดินหนีได้ด้วยล่ะน้องโปรด อุ้ยอุ้ยอ๋อ เราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เอาแล้วแม่ไปไหนล่ะ
หนูไม่เจอเลย
แม่แม่เห็นน้องโปรดเต็มไปหมดเลยนะ แต่แม่ไม่เห็นตัวเอง <laughs> ผู้ชนะมีสองคนค่ะ ต่อไปรอบสุดท้ายก็คือ เหยียบหินที่ถูกต้อง ถ้าเราเหยียบแพ้ก็คือแบบตกลงไป เอ้า ไม่เป็นไรเรากระโดดไปเลย เอ้า <laughs> ไม่มีใครกล้าไปเลย <laughs> น้องโปรดน้องโปรดต้องเสียสละดูเพื่อนสิเพื่อนไม่กล้าไปเลย อันไหนดีล่ะ
เออ
อันไหนดีล่ะ เอาทางนี้น้องโปรด อันไหนอันนู้นแล้วกัน เอ้าตาย เฮ้ย จบไปแล้วอ้อ น้องโปรดในที่สุดแม่ก็ติดอันดับที่สองสักที โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ